เอมมี่ มรกต เผยโฉมสามีไอซ์ อภิษฎา ไม่นานมานี้เป็นคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา นักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย ที่ตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์บุตรสาวคนแรกได้ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์แล้ว โดยเราจะเห็นความสวยเป๊ะของว่าที่คุณแม่อยู่เรื่อยๆในอินสตาแกรมอวดท้องโต แต่ยังสวยเป๊ะ หุ่นดีจนน่าอิจฉาสุดๆ ล่าสุด เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงอย่างเอมมี่ มรกตได้เปิดใจถึงไอซ์ขณะตั้งครรภ์ว่า ชีวิตตอนนี้แฮปปี้ดีดา ดีมากๆ พร้อมทั้งบอกว่าไอซ์เป็นคนหุ่นดีออกกำลังกายเยอะ ท้องอาจไม่ป่องเท่าใครแต่สุขภาพจิตใจดีมากๆ สุขภาพดี ทั้งคุณแม่และคุณบุตรตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปต่างประเทศครั้งสุดท้าย คาดจะไปประเทศญี่ปุ่นก่อนที่คุณหมอจะไม่ให้ไป ถามถึงประเด็นสามี มีแววว่าไอซ์จะพามาเปิดตัวกับเพื่อนๆไหม ก็ต้องถามสาวไอซ์กันเอง ตนจะไม่หลุดอะไรทั้งนั้น ถามว่าหล่อไหมก็โอเคค่ะ แล้วแต่คนมอง สำหรับตนสามีก็คือหล่อที่สุด ในสายตาไอซ์เขาก็มองว่าสามีตัวเองหล่อสุด ไม่นานมานี้ ล่าสุดไอซ์อภิษฎาได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปสั้นๆลงอินสตาแกรม อภิษฎาเป็นคลิปขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินพร้อมแคปชั่นระบุว่ากลับละเผื่อคนถามหา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ หลุดโฟกัสทักความสวยบางส่วนก็บอกแม่ กลับมานอนพักผ่อนนะแม่นะ เรียกว่าอยู่ประจำไทยอีกไม่นานก็ได้เจอหน้าเบบีแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ